ถามว่าทำไมไฟที่สนามบินเนี่ยมีหลากหลายสีมาก ทั้งที่เป็นสีเหลือง สีเขียว สีขาว สีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน คำตอบก็คือ ในเวลากลางคืนนะคะ ไม่ใช่แค่ที่สนามบินเท่านั้น แต่ว่าบ้านเรือนของผู้คนทั่วไปอ่ะก็เปิดไฟกันเหมือนกันใช่ไหม และทุกคนรู้ไหมว่าในหลาย ๆ ที่อ่ะไฟจากสิ่งแวดล้อมข้างนอกสนามบินอ่ะมันโดดเด่นมากกว่าสนามบินอีกนะคะ ที่สนามบินเขาก็เลยจะมี pattern การใช้ไฟของสนามบินนะคะว่า ตรงไหนใช้สีอะไรเพื่อให้นักบินอ่ะได้รู้ว่าเออตรงนี้แหละที่มันเป็นรันเวย์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไฟเส้นนำสายตาให้นักบินได้มองเห็นรันเวย์นะคะ จะเป็นสีเหลือง ตรงนี้นะคะที่เป็นขอบจะเป็นสีเขียว อันนี้ก็คือเป็นสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ บอกความสูงต่ำให้นักบินได้รู้ แล้วก็ตรงปลายสุดนะคะ ก็จะเป็นสีแดง พอนักบินมองเห็นแบบนี้ แม้จะเห็นคร่าวๆสั้นๆในระยะไกลๆ ก็สามารถรับรู้ได้เลยว่านี่แหละคือรันเวย์